วันนี้ค่ะพามาเรียนรู้เรื่องราวของธุรกิจกันที่ร้านขนมบ้าบิ่นที่ขายแบบบ้าบิ่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ ร้านนี้นะคะเขามีชื่อว่าร้านขนมบ้าบิ่นกัสโตเป็นร้านขนมบ้าบิ่นที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็นไวรัลอยู่ในขณะนี้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นร้านบ้าบิ่นที่คุณจะต้องจองคิวข้ามเดือน ฟังไม่ผิดค่ะ คุณต้องรอคิวขนมข้ามเดือนจริงๆ ซึ่งต้องบอกว่าขั้นต่ำนี้ก็คือ 15 วันขึ้นไปนะคะสำหรับใครที่อยากกินขนมบ้าบิ่นกัสโต้เนี่ยเขาตั้งอยู่ที่ร้านที่แถวลาดกระบังค่ะซอย 20 ซึ่งต้องบอกว่าไฮไลท์ของเขาเนี่ยเขาให้ขนมแบบแน่นๆแบบนี้ใส่มะพร้าวกันแบบจุใจในราคาเพียงแค่ 50 บาท ฟังไม่ผิดค่ะ 50 บาทต่อชิ้นจริงๆค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเขาทำขนมเนี่ยกันวันละเป็นพันๆชิ้นเลยทีเดียว อย่างบางวันที่พีคๆนะคะก็คือสูงถึง 1,400 ชิ้น คือต้องบอกว่าไฮไลท์ของเขาอีกอย่างหนึ่งคือถ้าคุณมารอคิวนะเขามีคิว walk in ด้วยสำหรับคนที่อยากมากินที่หน้าร้านนะคะ คือคุณต้องมารอตั้งแต่ 9 โมงเลย เขาเปิดรับคิวตอน 10 โมง ซึ่งเปิดรับคิว 10 โมง 10 โมงหมด ฟังไม่ผิดค่ะ เปิด 10 โมง 10 โมงหมด เพราะว่าทุกคนมารอคิวนะคะ ซึ่งหน้าร้านเนี่ยเขาจะปล่อยให้มารับคิวเพียงแค่ 10 นาที คือต้องบอกว่าเป็นขนมบ้าบิ่นที่ขายหมดภายใน 10 นาที ถือเป็นอีกไอเดียเงินล้านนะครับ เมนูสำหรับคนที่อยากหาช่องทางทำมาหากินในเวลานี้เลยทีเดียว ขนมบ้าบิ่นหน้าแน่นแบบนี้ ถือว่าเป็นที่ต้องการของคนมากๆ แล้วก็เป็นกระแสฮิตยอดฮิตมากๆเลย ซึ่งเจ้าของร้านก็คือพี่อ้อมคนนี้ค่ะ อดีตแม่บ้านที่อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็ทำขนมบ้าบินขายที่จังหวัดขอนแก่นย้ายมาสู่ลาดกระบังค่ะ ลองเอาไอเดียเนี้ยมาทำอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นไวรัลแล้วคนเนี่ยแห่เปิดจอง pre-order รวมไปถึงเอาสินค้าของเขามาขายกันแบบเยอะแยะมากๆ รายได้ต่อเดือนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าอยาก
รายได้ต่อเดือนอยู่ที่ 800,000 เกือบ 1 ล้านใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ
บ้าบิ่นกาโต้เนี่ยหนูต้องมาจองยังไงบ้างคะคุณแม่
อยากลองชิมลองมาเลยจ้ะ พี่อ้อมฝากมาบอกด้วยนะ ลองไปฟังดูจ้า
จำนวนได้แล้วก็นัดเวลามารับอะค่ะ แล้วก็ช่องทางที่สองก็คือ walk in เข้ามาซื้อสามารถโทรจองได้วันต่อวันนะคะ แต่ว่ามีจำนวนจำกัดให้โทรช่วง8โมงตรงค่ะ8โมงเช้าค่ะ
อืม อืมโอเค ถ้าใครอยากจองแล้วก็อยากกินก็คือต้องรอเดือนหน้า ของอร่อยต้องรอกันหน่อยนะคะนะใช่ไหมคะ ทางร้านต้องขอโทษด้วยนะถ้าสมมติว่าแบบลูกค้าเนาะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะติดตามได้นะคะในเพจบ้าบิ่นกาสโตค่ะ